สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ แกงส้มแตงกวาใส่กุ้ง หรือแกงส้มกุ้งใส่แตงกวานะครับ อร่อย แตงกวานี่นุ่มดีนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ เรามาแกงดู จะอร่อยนุ่ม กินกับด้วยใบบัวบก อร่อย
แกงส้มปักใต้ ตำเครื่องเอง
วันนี้เราแกงส้ม
วันนี้แกงทางใต้ แต่ตำเครื่องเอง
แกงส้มปักใต้วันนี้ ทำเครื่องแกงเองนะครับ ไม่ได้ซื้อ ผักใบบัวบกก็อร่อย
วันนี้เน้นผักไม่เน้นกุ้ง กินกุ้งเบื่อ
อร่อยมากครับ รสชาติดี ผักนี้เอามากับแกงส้มเนี่ยอร่อยมากเลย รสชาติมันดี มันจะมีรสชาติออกขมนิดๆ มันเลยเข้ากันได้ดีกับแกงส้ม วันนี้เราไม่ได้โชว์ผักนะครับ ทำไมครับ ผักอยู่จาน พื้นที่มันแคบนะ วางตรงนี้ก็เห็นดี แต่ไม่มีที่วาง เพราะฉะนั้นวางตรงนี้ดีแล้ว <laughs> คุณอภิญญาเอ้ย แกงส้มเราทำเองนี่เราจะซดน้ำมันได้นะครับ จะไม่เปรี้ยวเกินไปเนาะ พอดีพอดี กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยครับ อร่อย
อร่อยกับแซ่บอันเดียวนะ
คือกัน คือเก่า อร่อยคือเก่า แซ่บคือเก่า
ตักทีเบิ้ลเลยกุ้ง
ไหนบอกว่าไม่ชอบกินกุ้ง ตักให้แล้วสองตัว
เข้ามาเอง ผักนี่มีประโยชน์
โอเคครับผม ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ เดี๋ยวมีอะไรอร่อยๆ ก็มาถ่ายเพื่อนได้ชม ก็แกงส้มแตงกวาวันนี้ก็ถือว่าโอเค อร่อยมากนะครับ ขอบคุณมากครับ